ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS นะครับ มีนักเลงมาเยือนฮะ มีน-ปิง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นหนึ่งคู่ที่แฟนคลับก็มักจะ ดี เอ็ม มาหาผมนะฮะ ซึ่งผมแจ้งตรงนี้ว่า ดี เอ็ม ไปที่พี่โค้ดดี้ดีกว่านะครับ อันนี้มาจากอ่าซีรีส์เรื่องอะไรยังไงนะ
ครับผม ตอนนี้ก็พี่นักเลงพี่นักเลงที่รักครับผม
นักเลงนักเลงอะไรทุกอย่าง อ่า
กูไม่ไว้ใจเพื่อนมึงคนนี้ ถ้าคิดจะทำอะไรชั่วๆนี่อย่าเลยนะ
พี่อะ เป็นใครกันแน่
ใครเป็นนักเลงใครเป็น
ผมผมเป็นนักเลงครับ
มีนจะเป็นนักเลงแล้วปิงปิงเป็นคนดี
ใช่ครับ นักศึกษา
เป็นใช่เป็นคนดี
เรื่องเนี้ยมันจะมีเกมเข้ามาเกี่ยวซึ่งเราอ่ะไม่รู้จักกันมาก่อนเรารู้จักผ่านเกม
อ่า จบไปเมื่อวานเป็นไงบ้างแฟนๆกับตอนจบ
อ่า ถือว่ากระแสตอบรับดีครับผมใช่ยอด
ยอดเยี่ยมนะ
ครับผม
เยี่ยมคนคนชอบ
แต่เหมือนเทรนด์ทวิตเตอร์แบบบ่อยๆเลยนะ
อ่าคู่นี้ก็ติดติดเรื่อยๆ
ใช่
เออ
ก็
ใช่ครับ
เรื่อย
ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ดูตั้งแต่ อี พี แรกจนจบเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ
อ่าเดี๋ยวเผื่อคนยังที่ยังดูไม่ทันตอนจบนะจริงๆเดี๋ยวไปดูย้อนหลงย้อนหลังได้ยังไงบ้างเรื่องนี้
ย้อนหลังได้นะครับ
พี่นักเลงที่รักทุกวันพฤหัสสองทุ่มทางแอป iQIYI และเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ไอชีอีนะครับมีคอนเทนต์เยอะมากเลยนะครับครบทั้งเอเชียเลยอนิเมะก็มีนะครับแต่ถ้าใครเป็นสมาชิก วี ไอ พี นี่ยิ่งคุ้มเลยนะครับเพราะว่ามีคอนเทนต์ Exclusive เช่นพวกคลิปเบื้องหลังซีรีส์ก็มีมีคลิปที่พวกพวกผมเล่นกันสนุกสนุกด้วย
พวกเราเล่นกัน แล้วที่สำคัญแล้วก็พิเศษกว่านั้นนะครับผมเพราะ iQIYI นะครับเป็น King of Uncut มีซีรีส์เวอร์ชัน Uncut ให้ตามดูอีกหลายเรื่องเลยนะครับ
โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาเปิดกันที่ขนมจีนไหหลำแพะน้ำแดงเนี่ยนะ เคยกินไหมไหหลำเนี่ยดูหน้าตาเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าขนมจีนไหหลำไม่เล่นนะไหลอะไรไม่เล่นนะไม่ต้องยืนยิ้มรอไหลนะวันนี้มาเปิดแบบแนวจีนๆให้กินเลยเหรอ
ให้กิน
ๆกินไปเลย
นี่กินกันมาแล้วใช่ไหม
กินกันมาแล้วครับ
ครับต้องเป็นกูแล้วล่ะเออ
เอาลาดหมดก่อนนี่
อืม อร่อย
ดำเนินรายการด้วยดิ
ฮะ
ดำเนินรายการไปด้วย
ฝากดำเนินแป๊บนึง
อ่ะไป
แล้วคู่นี้เวลาอยู่ด้วยกันสามัคสมัครสมานสามัคคีไหมเป็นแนวไหนเรา
สมัครสมานเลย
สมัครสมานนะรู้สถานที่ในกรุงเทพบ้างไหม
ใช่ คือผมอ่ะเป็นเด็กต่างจังหวัดก็เลยแบบรู้อันไหนที่ไปบ่อยๆอ่ะรู้แต่ถ้า
อ่าตรงเนี้ย
รอบนอกอ่ะไม่รู้
ไม่
อ่ะเรารู้
แม้แต่อันนี้คนกรุงเทพ
ใช่
แล้วเดินทางใช้ GPS ไหมเวลาปกติ
ใช้ต้องใช้ตลอด ต้องใช้ตลอดเลย
ผมมาใช้
วันนี้ใครขับ
พี่มีขับดีกว่า
ทำไมถึงมีมีการให้ให้มีนขับดีกว่าเรา
ผมขี้เกียจอะ
ขี้เกียจโอเคตรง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 เออเราบอกทางดีกว่าใช่ไหม
หลังๆผมขี้เกียจขับรถละ เออ
แต่ถ้าผมขี้เกียจด้วยได้ไหม
มีนขับ
เอาพี่
งั้น
แล้วพี่
เพื่อน
ต้องเป็นพี่ขับแล้วล่ะงั้นต้องเป็นพี่ขับแล้วล่ะ
เผือกขับเออโอเค
วันนี้เรามาเปิดกันจีนจีนเดี๋ยวจะพาไปที่ที่มันเป็นที่จีนที่มันแมสมีวัดเล่งเนยยี่แล้วก็ที่สองโกปี
โกปีกาแฟ
ร้านอาหารใช่ไหม
เฮียไข่กี่ใช่สลานลมที่สามก็คือ
สะพานซังฮี
ที่โอ้สะพานซังฮีถ้าไปแล้วก็จับเวลาโดย GPS เนี่ยจะใช้เวลาทั้งสิ้น
ไม่เกินสามสิบนาที
โอ้
ก็ถือว่าใกล้ๆกัน
ไม่เกินสามสิบ
อ๋อเพราะมัน
ใช่ไหมฮะ
เออมันต้องใกล้
อยู่ละแวกนี้
คือละแวก
กันมากเลยนะแต่ว่าเราให้เท่าไหร่ดี
ลืมเลย หนึ่งให้หนึ่งชั่วโมงสิบห้า
หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีโมงสิบห้า
ฝากไว้นะ
อันแรกคือวัดเล่งเน่ยี่ใช่ไหม
ฝากไว้นะ
วัดเล่งเนยยี่
วัดเล่งเน่ยี่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะคือ
เอาวิเคราะห์ไปพี่ขอกินขนมจีนให้
มันจะคือที่ที่มันอยู่ใกล้ไต่ฮงกงแล้วตรงข้ามก็จะเป็นวัด
ใช่คิดเลย
ค่อยๆค่อยๆทบทวนค่อยๆทบทวนไปตอนกี่ขวบ
วัดคณิกาผล
อันนี้ก็หก
ใช่ไหมวัดคณิกาผลผมไปทำบุญอะที่ไต่ฮงกงอะมันจะมี
เฮ้ย
เป็นถุงข้อสอบอ่ะแล้วให้เราไปเขียนชื่อทำบุญลงศพไปไปเขียนเหมือนเป็นแบบหลังคาแล้วก็มีเขียนทองด้วยเขียนทองเขียนทอง
ก็คือที่แรกเราไปทำบุญกันเหรอ
เขียนไม่เดี๋ยวต้องไล่ก่อนต้องไล่
เขากำลัง
อ๋อต้อง
ต้องไล่
เขากำลังปฏิปต่อ
ไล่ต้องไล่ต้องไล่
ต้องไล่ต้องไล่
ซีนปฏิปต่อซีนอยู่
โอเค
จ่ายตังก่อนจ่ายตังทำบุญแล้วก็
จ่ายตังค์
ละเอียดเนาะ
แล้วก็เคาะระฆัง
ละเอียดเนาะ
เมื่อไหร่ถึงถนนวะเนี่ย
ตึ้ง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 
เออเออ
ไม่ได้ไปดิ
พระประกาศชื่อ
พาประกาศด้วยโอเค
นายกิตนานันชนานัน
พี่ฝากปฏิปต่อต่อไปพี่กินแป๊บเออ
เฮ้ยจริงๆอย่างนี้จริงๆ
เออเออจริงๆ
แล้วเราจะเลี้ยวขวาใช่ไหมไปไหนมันจะมีร้านหนึ่งมันเป็นร้านปลากิมอร่อยมากตรงไปปุ๊บแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายแล้วเราก็ตรง
ก็จะเข้าเล่งเนยี่ไปเลย
อ่าถึงเลขเนยี่แล้ว
กติกาคร่าวๆห้ามใช้ GPS ห้ามผิดกฎจราจรห้ามจ้างบรรดาพี่ๆครับใดๆวินมาขับนำห้ามโกงพูดง่ายๆสามารถโทรถามผู้รู้ได้
อ่า ห้ามโกง
อ่า
ปลามา
เสร็จละ
ผมบอกเลยว่าป้าเป็นหน้ารู้หมด
โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยโอเคตอน นี้พร้อม
Let's go อันนี้คือเลี้ยวขวาไป
เราเราเลี้ยวไหนก่อนดีกว่าตอน
เดี๋ยวนะ
เจ้าเจ้าพ่อ
นี้
ผมว่า
เสือเหรอเราจะไปตั้งตรงไหน
ปิงว่าไปตั้งตรงศาลเจ้าพ่อเสือก่อนดีกว่าเลี้ยวขวาอย่างอย่างน้อยไปที่ที่เรารู้จักก่อนเพราะถ้าไปซ้ายเลยจะไม่รู้จักโหนี่ความฝันผมเลยเนี่ยแบบได้มารายการเนี่ย
ศาลเจ้าพ่อเจ้าพ่อเสือใช่นะผมจะเลี้ยวขวา
เฮ้ยจริงเหรอ
เพราะปกติอะปิงดูบ่อยมาก
แต่ว่าปิงปิงแบบว่าเกี่ยงนะปิงไม่ไม่ยอมที่จะขับนะวันนี้ใครขับ
ปิงดู ปิง พี่มีขับดีกว่าไม่
คือคือแต่อยากมาอยากมานั่งใช่ไหม
แต่อยากมาอยากอยากมามากผมดูมานานมากเลยรายการเนี้ย
ซ้ายขวา
ซ้ายซ้ายซ้ายผมว่าซ้ายผมว่าซ้าย
ซ้ายนะ
นี่คือศาลเจ้าพ่อเสือข้างหน้า
นี่คือศาลเจ้าพ่อเสือ
อ่า
จำได้ว่าแถวนี้มันจะมีร้านซาลาเปานี่ไงร้านซาลาเปา
อ่า
แล้วนี่คือเราคิดว่าเราจะไปเล่งเนยี่ได้ใช่ไหมโดยที่ไม่ต้องพึ่งหมาม้า
เดี๋ยว ผมผมจะลองไม่พึ่งก่อน
เฮ้ย
ภายในหนึ่งชั่วโมงเท่าไหร่นะสิบ
ยี่
อ๋อนี่มันจับแล้วใช่ไหม
เราเออ
standby โทรศัพท์รอ
เป็นไป
stand standby โทรศัพท์
พร้อมโทรทุกเมื่อ
มา
เมือง
แม่นี้ให้ตรงไปใช่ไหม
เดี๋ยวนะถึงว่า
อันนี้คือไปทางไหนอ่ะ
มันเดี่ยวไม่ได้แล้วมันต้องไปแล้ว
ใช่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 เดี๋ยวนะ
มันเดี่ยวไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ซ้ายซ้ายต้องซ้ายอ่ะเพราะมันตรงไปไม่
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
ยังไง
ได้
เราจะตรงลงไม่
นี่นะ
ช้าตรงไม่ได้เรา
ได้อ่ะเราต้องซ้ายอย่างเดียว
อ๋อตรงนี้ต้องซ้ายอย่างเดียว
ต้องซ้ายบังคับบังคับ
โอเค
โอเค
ซ้ายบังคับซ้าย
โอเคซ้ายนี่จะไปไหนอ่ะ
ซ้ายไปไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
อืม
ผมก็ลุ้นเหมือนกัน
แล้วมีนมามาอยู่กรุงเทพได้สักกี่ปีแล้ว
แปดปีอะฮะ
โอ้ยแปดปีก็ถือว่า
แต่แต่ไม่ได้ไปไหนนะเพราะแบบมาเป็นนักกีฬาก็อยู่แต่หออยู่แถวโรงเรียนอัสสัมธนฮะ
นักกีฬาอะไรอ่ะ
บาสครับ
อ๋อฝั่งพระนครได้ข้ามมาบ่อยไหม
คือเข้ามาตอนช่วงที่แบบเริ่มแคสงานอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะ อันนี้เฮ้ยเดี๋ยวพี่วินพี่ว่าพี่วินต้องตรง
อ๋อ นี่คือเสาชิงช้านะ
อ่าตรงไปก่อนนะ
นี่คือผมก็พยายามชวนคุยนะฮะให้เขาสูญเสียการควบคุมรถนะฮะ
เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะอันนี้โอ้ย เออ
ตรงหรือขวาฮะ
ชิบะเออ
ไม่รู้มาจอดไฟแดงก่อนอ่ะตอนนี้
ไงวะ
ตอนนี้คือหาไฟแดงแล้วหยุดก่อนนะครับ
หาไฟแดงแล้วหยุดก่อน
อ๋อผมว่าต้องตรงไปตอนแรกคิดว่าวัดนี้คือวัดไตรมิตรแต่ไม่ใช่อ่ะ
เอาเอา
ไม่ใช่
วัดอะไรไม่รู้
แล้ว
นี่คือมันไม่ใช่
อ่ะ
เอาละ
วัดไตรมิตรนะสิ
คิดว่าวัดไตรมิตรถ้าวัดไตรมิตรอ่ะมันจะมี
จะรู้เลย
มันจะมีซอยซอยหนึ่งมันเป็นซอยเต่าลงหมูแล้วจะมีร้านไอติมร้านหนึ่งอร่อยมาก
เอาอีกแล้ว
จำได้ละ
ชื่อละ
ก็จำแต่ร้านของกินน่ะ
ผมขอ
คุณคุ้นบ้างไหมคุณคุ้นบ้าง
คุณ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 
คุณไหม
ใช่แหละ
เฮ้ยแต่ข้างหน้ามันเริ่มแปลกๆแล้วเนี่ยอันเนี้ย
มันมันใช่ไหม
มันเริ่มหลุดไปเรื่อยๆแล้วอะ
ก็คือตรงไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะน่าจะถึงอะไรหัวลำโพงใช่ไหม
ใช่ตรงไปเรื่อย
หัวลำโพงอ้าว้าหัวลำโพงหัวลำโพง
อ๋อรู้เหรอ
หัวไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่าหัวลำโพงมันไม่ไกลจากเยาวราช
อ้าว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 อ๋อทำไมเอออ๋อเหมือนรู้เลย
แต่เนี้ยผมว่าเราต้องตรงไปก่อน
โอเคนะเพราะว่า
ปะวะปะวะ
มินก็บอกว่าก็ฝากชีวิตนะเออก็อ๋อ
ไม่รู้นะอันนี้คือใช่
เฮ้ย
นี่คือเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีอะไรอ่ะเฮ้ยเราเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ทางมันเริ่มคุ้นๆแล้วเฮ้ยเฮ้ยแต่ตรงนี้คุ้นมากคุ้นมาก
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้
ใช่
คุ้นมาก
ซอย
ใช่
คุ้นมากมาก
คุณมากมันคืออะไรอ่ะ
มากมากหัวลำโพงเสือ
หัวลำโพงตรงไป
นี่ไงก็บอกแล้วเนี่ยหัวลำโพงเสือป่าไง
เสือเสือเสือป้าเสือป้าโทรโทร
Black Panther ไง
ต้องโทรแล้วต้องโทรแล้ว ฮัลโหลป้าไปอยู่หัวลำโพงอ่ะป้าเราไปไปเล่งเน่ยี่อ่ะ
ไม่เรื่องนี้มันมีที่จอดรถนะปิง
ไม่คือไปตรงแต่ฮ่องกงก็ได้แต่ปิงเดินไป
มันให้จอดหรือเปล่ามันมีที่จอดรถ
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 ป้าพี่
ป๋าห่วงที่จอดด้วยวันนี้
ไม่ โอ้ยทางนี้คุ้นมาก
เอาคุ้นอีกแล้ว
คุณอีกแล้ว
คุ้นมาก
คุ้นอีกแล้ว
ทางนี้คุ้นมากป้าป้าปิงไปเนี่ยตอนนี้ปิงอยู่เทพศิรินทร์อ่ะปิงกำลังมุ่งหน้าจะไปเล่งเน่ยี่อ่ะ
เออตรงไปตรงไป ไปเรื่องไม่ยี่อะปิงเลี้ยวขวา
อ้า
ขวานี่เหรอ
จริงเหรอ
ขวานี่เหรอ
เลี้ยวขวาโอ้ยขวาเลี้ยวขวาหรือยูเทิร์น
ขวาอุ้ยโอ้โห
ขวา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 ถูกแล้วขวาขวาขวาใช่เนี่ยขวาขวา
เลี้ยวขวาหรือยูเทิร์น เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาหรือยูเทิร์น โอเค
ขวา
โอเค
ใช่ไหมถ้าแยกแล้ว
อ่ะ
ทางซ้ายเป็นปั๊มใช่ไหมปิง
ตรงไหน
เออปั๊มใช่ครับผ่านมา
เฮ้ยโอ้
อ่ะ
แล้วผ่านมาแล้ว
เฮ้ย
โหป๋าคนแม่นอ่ะ
ผ่านแล้ว
อืม
ของจริง
จะเจอไฟแดงตรงไปอีกเจออีกแยกหนึ่งเลี้ยวซ้าย
อีกอย่างหนึ่งเลี้ยว
อ๋อก็
อ่า
ซ้าย
คือไฟ
ต้องอันนี้อันแรกอันที่สองเลี้ยวซ้าย
โอเค
อ่า
ก็เลยถนนเสือป่า
อ่าเสือป่าเสือป่า
อ่าเสือป่า
อ่าใช่เสือป่าใช่ตรงไป
เสือป่าอ่าเสือป่าปะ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 ไอ้ไฟไฟแดงนึงจะเป็นไฟแดงเล็กๆปะ
เดี๋ยว เป็นเป็นสี่แยก
ที่ ที่ที่ที่มันเลี้ยวซ้ายไปลงมาเอ้ยใช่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 ลงมากลางลงมากลาง
โรงพยาบาลกลางโรงพยาบาลกลาง
ใช่ใช่ก็ตรงไปเจอไฟแดงนะเลี้ยวซ้ายไปหน่อยหน่อยก็ก็เรื่องนี้ดีแล้ว
อ๋อตรง
เดี๋ยวเจอไฟอีกแดงนึงอ่ะอีกแดงนึงแล้วเลี้ยวซ้ายอ่
อ๋อเอาโอเคโอเค
ไม่
า
เราเล่งนี่ไปไหนต่อนะ
เรื่องนี้ไปปะปะรู้จักสลานลมไหม
ไม่รู้ไม่รู้
วาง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 สลาลม
ทำไมจะทำไม
วังวังวังสลานลมรู้จักไหมปะวังสลานลม
อ๋อวังสลาลมก็อยู่ทางไอ้เบอร์รี่คิงนั่นแหละเป็นวังบุรพา
เมอร์ลิคิงวาบูรพา
ฮะคืออะไรอ่ะ
โห
วังบุรพา
มือสนิท
ป้ารู้จักสะพานสังฮีไหม
ถามทุกที่แล้วตอนนี้
สะพานทางรู้จัก
รู้จักเหรอ
รู้จักหมดป้ารู้จักหมดชัวร์
ไปของจริง
ของจริงตอนนี้หรือ
เออ
หรือเราไปรับป้าก่อนนะ
ไม่ โอเคป้าป้าป้า standby นะเดี๋ยวปิงโทรมาใหม่บ๊าย
ห้ามทำอย่างอื่นนะ
ไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายนะ
บาย
เนี่ยไฟแดงเลี้ยวซ้ายนี่นะ
รู้แล้วรู้แล้ว โอเคโอเครู้แล้วโอเคโอเค
ซ้ายนี้นะ
ป้าน่ารัก
โอเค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 
นี่คือของจริง
โอ้โห
ของจริง
เขาเห็นภาพถนนเลยนะ
เออ
ช่องตอน
อะไรอยู่ซ้าย
ใช่ไหม
บาดแบบ
แบบ
อยู่ขวา
โน่นนี่นั่น
แล้วหันไปแม่งปั๊มอยู่ซ้ายมือพอดี คือป้าคือ
เออ
GPS นั่นแหละผ่านไปแค่สิบห้านาทีฮะ
โอ้ยชิว
เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงเต็มๆฮะ
ชิว
ชิวเนี่ยชิ
ชิล
ชิว
วเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เดี๋ยวลูก
นะ ปื๊บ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 
ไหนไหนอันนี้ต้องตรงไปอีกใช่ไหมปิง
แป๊บนึงแป๊บนึงนะ มันอยู่ในซอยนี้ป่ะพี่พี่พี่มีเข้าซ้าย
นี่ไงวัดเนี่ยข้างหน้าป้ายวัดเห็นไหมเห็นป้ายวัดป่ะเนี่ยอินเสิร์ตป้ายวัดเลยนั่นแหละ
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ อ๋อนี่นี่วันเล็งนี่อยู่นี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 ่
อ่า insert เล ยเอ
นี่นี่เล็งนี่นี่นี่น้
อโอ
ี่
เอาละครับโอเคได้ไปแล้วหนึ่งที่นะครับวัด้มังกรหรือเล่ง
นี่ผมขับไปเรื่อยนะ เย
เย้
เนเย่ คือจะให้ความรู้นะจ๊ะ
เป็น
ใช่
เล่งเนี่ยนะจ๊ะแปลว่ามังกรส่วนเน่แปลว่าดอกบัวแล้วก็ยี่แปลว่าวัดเราเหลือโกปีกับซังฮี
นี่ไง เอาเอาเลี้ยวซ้ายก่อนเลยเดี๋ยวโทรหาป้าก่อน
อ๋อเลยใช่โทรหาป้า
เออฮัลโหลป้าป้าป้าพี่จะไปซอยสลานลมไปยังไงอะอะไร
ผิดที่หรือเปล่า
ชิดขวาไว้ปิงชิดขวาไว้
ชิดขวาโอ้
ชิดเบรก
โอ้ป้าป้าตอนนี้
ไม่ทันแล้วเราเรา
ต้องเรียกอ่
มาวงเวียนแล้วไอ้
มาวงเวียนแล้วแล้วเราวน
า
เดี๋ยวนะวนวน
วนอยู่ในวงเวียนนี่แหละเราวนถ่วงเวลาไปก่อน
อ่ะ
มันมันวันเวย์ใช่ไหมปิง
ไมตรีใช่ใช่ใช่
ใช่ เราก็
ไอเนี้ย
เราก็วน
ไอ้เหี้ยแล้วเราเราวนไปเรื่อยอ่ะเราวนวนไปเรื่อย
วะ
ปิงปิงตอนนี้อยู่ตรงไหนวงเวียนยี่สิบสองอย่าง
วงเวียนยี่สิบสองใช่ใช่ป้าใช่
ใช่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 
อยู่วงเวียนยี่สิบสองช่วงไหน
วนอยู่ในวงเวียน
นี่ตอนนี้เป็นอยู่วงวนอยู่เนี่ยสองรอบแล้วนะป้า
ที่แบบไปทางสันติภาพก็ได้
ฟังหน่อยแล้วฟังฟัง
มันมันมีไมตรีจิต
ไมตรีจิตอ่ะแล้วก็
เออไม่อะไรมาตีจิตมา
อะไรไมตรีจิตแยกแยกหน้าแปลงนามอ่ะ
เออเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ปิง
แปลงนามใช่ไหมแปลงนาม
เออเออ
สอนอพระพาชัยนะ
เอาละเอาละเจอแปลงนามแล้ว
เออ
โอเค
มันเป็นสามเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายใช่ไหมตรงไปเรื่อยๆจนสุดแล้วบอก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 ว่า
อ่าอ่าในปิงถึงแยกซ้ายขวาแล้ว
อันนี้อยู่ร้านขนมอะไรเนี่ย
อ่าเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายโอ้โหจริงๆวันนี้เราต้องอินเสิร์ตเป็นเป็นภาพป้าข้างๆด้วยคือมีนปิงและป้าไง
เออ
อีพีเนี่ย
เลี้ยวซ้าย
อ่าเลี้ยวซ้ายแล้วก็เจอแยกเจอแยกแล้ว
เอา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 เลี้ยวซ้ายเจอสี่แยกป้าสี่แยกแปลงนาม
เออสี่สี่สี่แยกไปมาเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายอีก
แล้วก็เลี้ยวซ้ายทีหนึ่ง
โอ้โห
แล้วชิดขวา
เลี้ยวซ้ายและชิด
เลี้ยวซ้ายแล้วก็ชิดขวา
โอเคครับ
ขวาอ่าวนเราวนมาที่เดิมตอนนี้
มันมีมีซอยหนึ่งเลี้ยวเข้าไปซอยเท็กซัสก็เรียกซอยเท็กซัสออกถนนเยาวราช
ซอยเท็กซัสไง
อือหือ
โอเคชิด
ปากซอยไปน้ำน้ำไอ้น้ำไข่น้ำบวยอ่ะปากซอยไป
น้ำอ๋อน้ำบวยน้ำบวย ซอย
ซอยซอยอะไรอ่านชื่อซอยนี้
ซอย ซอยพดุงพ
ซอยพดุง
ผดุงเหรอ
ดุงพดุงเต้าเหรอ
ผดุงเต้า
พดุงเต้าเหรอ
ผดุงเต้า
พดุงด้าวอ๋อพดุงด้าวพดุงด้าว
นี่ไงน้ำบ๊วยน้ำบ๊วยไงน้ำบ๊วยน้ำบ๊วยน้ำบ๊วยอยู่
ผดุงผดุง
อ่ะ
นี่น้ำบ๊วย
พดุงด้าว
เฮ้ยน้ำบ๊วยเลมอนเนี่ย
ใช่ใช่
เฮ้ยผมเคยมากินเด็กๆอ่ะ อ่ะที่เท็กซัสเท็กซัสเท็กซัสสุกี้
เท็กซัสเท็กซัสเออ
ตรงไปแล้วเลี้ยวขวาตรงไปสุดเลยตั้งแต่แถวนั้นแถววังสลาลมแล้วปิง
ก็คือก็คืออยู่แถวๆเยาวราชแหละนะแป๊บนึงนะ
ไปทางไหนอะ
ไม่ไม่ไม่ปิงอีกอีกไกลอีก
ฮะ
อีกไกล
ไกลเลย
ขวาเหรอขวานี่เหรอ
ไกลเลยเหรอ
ขวาใช่เราเราเราไหลไปตามเยาวราชใช่ไหมโอเค
สองไปอีกสองไป
ตรงไปทางขึ้นไปสบลนะ
เออเออใช่อยู่มันจะวังสลาลมอยู่สบลนั่นแหละ
อ๋อคือไป เอาสบลเหรอ
อ๋อโอ้เอาแล้วเขามีศัพท์เฉพาะของครอบครัวด้วยฮะ
เออใช่ใช่
ไม่สบลเป็นชื่อร้านอาหาร
เอาเหรอ
ชื่อร้านสมบูรณ์
อ้าวเหรอ
แต่ก่อนแต่ก่อนสมบูรณ์
ลาภ
เรากินอีกแล้วนะเนี่ย
ล่างใช่ละ
ร้านอาหารอีกแล้ว
ลงสะพานเหล็กขำนั่นก็เรียกวังบุรพาและเมกาตึกเมกานั่นแหละปิง
อ่า
อ่า
โอ้นี่ไม่รู้เลยอ่ะนี่ลึกเกิน
เมกานี่เคยเคยเคยมาทำงานอยู่ร้านนี้
ไม่กล้ารู้ไม่กล้ารู้แล้วไม่กล้าแล้วไงต่อป๊า
ที่ถึงแล้วอเมริกา
ยัง
ยัง
ยังยังยังอันนี้ถามล่วงหน้าป๊า
ไม่ถึง ยังไม่ ยังไม่ถึงไหนเลยเฮ้ยเนี่ยป้าแล้วดีโอสยามมันอยู่ไหนนะตรงไป
เอาที่เอาสยามปิงฟังฟังกับพระ
ไม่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 ไปไม่
เยอะเยอะ
ไม่
ไปไม่ไปไม่ไปไม่
เยอะเยอะ
เอาแต่ละที่
ไปไม่ไป ป้าป้ารู้จักร้านโกปีปะ
อ๋อรู้รู้
อ้าวอยู่ตรงไหนอะมาบอกเลยมา
จอดรถไม่ได้ตอนนั้นจอดรถไม่ได้
จอดรถไม่ได้
จอดรถไม่ได้
ไม่ป้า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 เป็นคนอย่างนี้จริงจะชอบบอกว่าตรงเนี้ยจอดรถไม่ได้ตรงนี้จอดรถไม่ได้
ขับแถวนั้นไม่มีจอดรถ
มีที่จอดรถ ป้าห่วงที่จอดรถอีกแล้ว
ป้าห่วงที่จอดรถอะไร
ถึงสะพานเหล็กก็ยัง
ยังยังยัง
ตอนนี้ป้า
เหล็กอันนึง
จะจูงมือพวกเราไปแล้วแล้วไป
สี่แยกไฟ
มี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 แบบแขกคนไหนที่มาแล้ว
ไม่มีตอนนี้ยังไม่มี
ไม่มีที่โทรขนาดนี้
ใช่ไม่มีที่โทรขนาดนี้เพราะตอนนี้รูปป้าจะค้างอยู่ในรายการเราแบบยาวๆ
ไม่มี ตายแล้ว
ใช่
ไฟแดงนั่นคือสี่แยกวัดตึก
อ่ะอีกสี่แยกหนึ่ง
วัดตึกใช่ใช่ใช่
เห็นป้ายพอดีเลย
เจอไฟแดงยัง
ของจริง
อะไรนะ
ป้าติด GPS ไว้ที่ตัวปิดห้อง ป้าดู
เดี๋ยวนะไปไปเสร็จปุ๊บ
โกปีป้าป้าไม่เคยมั่นใจเท่าไหร่แต่มันมีร้านกาแฟเก่าแก่ร้านนึงตรง
แถวๆเมกาถูกไหม
เมกาแล้วไปถามเขาแล้วก็ปี
โอเคได้ได้โอเคโอเคได้ป้าขอบคุณมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ฟังป้าป้าพูดก่อน
โอ้โห
จอดรถใต้ดินนะ
เอาจอดรถใต้ดิน
จอดรถใต้ดินด้วย
ป้าห่วงเราไม่มีที่จอดไง
โอเคโอเคบ๊ายบาย
ตอนนี้เราอยู่ตรงเมกาพลาซ่านะครับ
โกเปียนี่ไงดีโอสยาม
นี่ดีโอสยามเขาบอกให้เราเราต้องไปทางคุกเก่าอ่ะรู้จักคุกเก่าไหม
คุกเก่าไม่
คุกเก่าอ่ะ
ไปทางไหน
เฮียกี่ไทย
อันนี้คือมันเป็นวันเวย์
แต่มีนนี่เป็นคนขับรถคล่องแคล่วมากปกติขับรถเองเลยไหมไปกงไปกองอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาใช่ไหมเนี่ย
ผมว่าต้องเลี้ยวก่อนเครียดแล้ว
ตอนนี้คือเราเราตอนนี้รวนแล้วนะใช่ไหม
รวนแล้วรวน
ข้อมูลในหัวมันตีกันมั่วไปหมด พี่ขอเช็คข้อมูลนิดนึงนะพี่ได้รับเฉลยมาแล้วมีอยู่หนึ่งคนในสองคนนี้ที่ขับรถได้เลี่ยหู้มากเนี่ยนะ
ก็คือ
ก็คือ คือคือปิง
เอ้า
ทำไมผู้จัดการเราทำอย่างนี้
เอ้า
อ้าว
ผมขับรถดีมากนะเอาจริง
เอาเราต้องถามคนกลางแล้ว
ไม่ก็คือเหมือนวิชาเคยบอกว่าปิงอ่ะเวลาจะกลับรถคือจะกลับเลย
ปุ๊บเลย
ปุ๊บเลย
ไม่ก็คือบางทีมันไม่มีรถไงเราก็แบบขี้เกียจเสียเวลาแบบเอ้ยกึกกึกกึกแล้วก็วืบทีเดียวจบ
มีมูลนะ
อ่ะเป็นอย่างนี้จริง
เป็นอย่างนี้จริงนะ
แต่ถ้าพูดถึงการขับอ่ะดีเบรกเบรกเบรกดีเลย
เบรกดีเลย
เบรกนิ่มเลย
แต่ว่ารู้ไหมเมื่อกี้ในหูเพิ่งแจ้งมา
ว่า
ว่าเราเพิ่งเลยร้านโกปีมาว่ะ
ป้า อะไรอ่ะ
จริงเหรอ
อะไรอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แล้วมันกลับได้กลับนะกลับได้
วงเวียนได้นี่
วนได้วนได้ผมกลับเลยนะ
โอเคโอเค
แบบผมขอคำใบ้ได้ไหมว่าโกปีมันอยู่ริมถนนหรือว่ามันอยู่ในซอย
อยู่ริมถนนเลย
ริมถนน
คือเรา
เขาบอกว่าเราเพิ่งผ่านมามันไม่ซ้ายก็ขวาตรงเนี้ย
อยู่ไหนอะโกปีบอกตะโกนหาไหมรถกระจกโกปี
ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยเราเพิ่งผ่านมาแป๊บเดียวนะ
โกปี
ฮะอ่ะถามถามถามพี่ถามทีมงานหน่อยว่าอันนี้เราเพิ่งผ่านมาอีกรอบไหม
ไม่นะยังยังไม่
เอายัง
ที่เรา
ยังยังใช่ไหม
ถามเราถามละเอียดเหลือเกิน
corner ก็คือมันอยู่ตรง
พี่เหมือนเห็น ร้านไม้ไม้ เหมือนเราผ่านโกปีมาสองรอบแล้วตอนเนี้ย
คนละเชล ฮะ
ก็คือเมื่อกี้
ร้านนั้นแหละผมว่านะ
อันนั้นแหละ
อ่าผมว่าใช่แน่นอน
รอ
เออแม่งเหมือนซิทคอมเหมือนกันนะคือเรามองขวาแม่งอยู่ซ้ายแล้วเราจะกลับยังไงอ๋อเราต้องวนเป็นบล็อกนี่
กลับไปยังไง ต้องกลับไป โหถ้านี่ขนาดอยู่แบบที่ที่พอรู้จักถ้า
นี่มันนี่มันใกล้มากเลยนะ
ถ้าเออถ้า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 ไปเราแบบไปแบบที่ที่ไม่รู้จักเลยทำไง
นี่เราเริ่มเสียความมั่นใจในในศักยภาพตัวเองไปแล้วตอนนี้
โอ้
navigator เรากำลังเป๋ว่ะคือเขาเหมือนโดนความสับสนถาโถมเข้ามา
ถ้ามี GPS นี่ตายเลยเนี่ยจริงๆชีวิตอยู่ไม่ได้อะ
ใช่
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้อดิอย่าเพิ่งท้อดิ
ไปไหนไม่ ไปไหนไม่ได้จริงๆอ่ะ
เรายังเหลือเวลานะเฮ้ย
ไปท้อซะแล้ว
อีหยังวะ
โอ้
งึดหลายแปล
ได้
โหเอาแล้วเว้ยแม่งกลับทาง
ว่าอะไรอ่ะ
เอาละ
เดิมไม่ได้ว่ะ
เอ้า
ว่ะ
เอ้า
ชิบหายแล้วแล้วนี่อะไรเนี่ย
เอ้า
โอ้ยนี่เสาชิงช้า
เอาที่เดิม
เอากลับมาที่เดิมเหรอ
เอาทีนี้เราวนได้ดิวนแล้วก็ขวาไปอีกทีได้
อยู่แถวเนี้ย ใช่ใช่
อ่ะแล้วเราก็อ้อมมานี่
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
เกือบละเกือบละโอเคนะ
โดนจุกโดนจุก
อ๋อร้านก็ร้านมันจุกหนีเราเหรอ
ใช่ครับ
ร้านมันน่าจะอยู่กับที่นะ
ไม่เรา เราอยู่กับที่แต่เราไม่มองเอง
และตอนนี้ทั้งคู่นะครับใช้เวลาไปทั้งสิ้น สามสิบสองนาทีครับ
โอ้โห
ท้อลงไปอีกเหรอท้อลงไปอีก
ตายแน่อะ
อยู่ก็ท้อ
มีข้อมูลต่อไปมีเหตุการณ์อะไรบนถนนที่แบบเราเคยแบบเป็นสายหัวร้อนไหม
บางคันอ่ะมันไม่ชอบเปิดไฟเลี้ยวอ่ะแล้วก็อยู่
อ่ะเลี้ยวแล้ว
อ่า
ก็พุ่งเข้ามาเลยอันนี้คือแบบ
เลี้ยวเลยก็คือเป็นคันของปิงนั่นแหละ
อุ้ยไม่ใช่
เอาเหรอ
ที่ปาดเรามา
เฮ้ยผมเถียงขาดคำเลยเนี่ยผมเปิดไฟเลี้ยวก่อนเลี้ยวทุกครั้ง
เปิดใช่ไหม
ทุก
เออ
โอเคโอเค
ครั้ง
แล้วถ้าเจออย่างนี้เป็นไงแบบพี่
นี่มาอยู่ดีมาแล้วเข้ามาเลย
เอออยู่แบบอยู่เข้า
ด่า
อ่า
มา
เลย
อ่า
ด่าเลย
เช่นเช่นได้ไง
โหมันออกไม่ได้ดิ
เดี๋ยวเราดูเสียงให้
มันออก โอ้ย
เออเดี๋ยวเราแปะรูปปากให้ด้วยก่อนรูปปากชัดเหลือเกินแล้วอย่างอย่างมีนอะแบบรถกระจกไหมนั้นไหมบีบแตรไหม
ไม่มีก็บีบแตรเลย
บีบแตรแล้วเดี๋ยวนี้เขาบีบแตรแล้วเขามีเรื่องมีราวเราเสียวไหม
ไม่บีบแตร ก็ไม่แต่คือเราก็ไม่ได้ผิดจริงๆไงแต่เขาผิดเราก็บีบแตรเตือนว่าแบบเออใช่
อ่ะถ้าเราก็บีบบีบเตือนว่าเฮ้ยคุณไม่ควรทำนะ
ตรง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 
ตรงเขารัก
ตรงนะตรงนะตอนนี้แม่งเริ่มพาเรามาถนนแปลกอีกแล้วเนี่ย
ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บอุ้ยแล้วมันกลับไปทางเดิมป่ะวะ
เหมือนมันแรมมันรวนไปหมดแล้วอะ
ลวนแล้ว
รวนไปหมดแล้ว
ลวนลวน
เราปูไว้เยอะด้วยว่าเราเราโตที่นี่
อืม โอ้ย
ไปแล้วเหรอ กลับมาปิงกลับมา
งงหมดแล้วเนี่ย
ปาจะรู้ไหมว่าตอนนี้เรายังไม่ถึงโกปีเลย
เล่นใหญ่
ป้า
เล่นใหญ่ไปหน่อย
ป้าจะรู้ไหมว่าเราเลยโกปีสองรอบแล้วเนี่ยนี่นี่มันดีโอไม่ใช่หรอ
ใช่ไหมดีโอเพราะฉะนั้นน่ะเราเลี้ยวขวาตรงนี้ไม่ได้แล้ว
เมื่อกี้เราไงเขาไม่เห็นอ่า ทำไมอ่ะ
เราต้องตรงไปเพราะตรงนี้มันเป็นเป็นวันเว
มั่นใจไหม อ่ามั่นใจไหม
มันเวเหรอ
ใช่
เอาเอาไปไป
เป็นไงกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เว้ยได้เว้ย navigator กูกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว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  กลับมาแล้วเป็นไง มา
กลับมาแล้ว
มา
เราจะต้องจอดหน้าร้านเพราะนั้นเราอาจจะต้องกลับไปยูเทิร์นอีกรอบหนึ่งอ่ะเลย
เรากำลังจะกลับไป
โอเค ผมเห็นเขา
ครับ
โกปีแต่ว่ารอบนี้เราจะกลับไปถูกแน่นอนนะครับ
ไปอ่ะ อันนี้เสาชิงช้าอยู่ข้างหน้าอีกแล้ว
ไม่เชื่อ
ไปสนามชัยปะ
ทุกคน
สนามชัยเมื่อกี้ใช่
ตอนแรกสนามชัย
ใช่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 นี่นะครับ
ที่เราที่เราชิดซ้ายเออเอาเว้ย ถ้าขาดป้าไปเนี่ย
นี่นี่เราเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามองขวาเลย
เดี๋ยวลองดูดิ
อ่า
มอง
โก
ขวา
ไว้เลยนะ
ปีโกปีโกปีโกปี
โกปี โกปีนี่โกเอ๋โกเอ๋ยังไม่
โกเอโกเอโกเอ
โกปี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 
โกปี โกปีโกปี ถ้าเลยอีกรอบตลกเลยนะ
เฮ้ย มันไม่มีอ่ะ
เอ๊ะโกปีหรือเมืองลับแลวะเนี่ย โกปี
เฮ้ย
ปี
เฮ้ยนี่ไงโกปีโกปีนี่ไง
ไหนไหน
เฮ้ยนี่ไงโกปีโกปีนี่ไง
ไหนไหน
ใช่
ไหนโกปี
โกปีโกปี เอ้
นี่ไง
เอ้นี่โกปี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 
ร้านไม้ไม้นี่ไงเออไปไปกลับรถมาไปกลับรถมาจอดเลย
นี่ไงโอ้
ขับรถขับ
โอ้โห
โห
แม่งอยู่นี่เอง
โอ้โห มันมันมันตั้งทนโทษเลยนะเนี่ย
ใช่ป้าย
ใช่
ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ
ใหญ่มาก
กูชอบคำว่าทนโทษเราเกิดทันคำว่าทนโทษด้วยเหรอเนี่ยไอ้มันไอ้มันรู้คำว่าทนโทษได้ไงวะกูยังลืมใช้ไปแล้วเนี่ยเออเอาเว้ยเอาเว้ยมีลุ้นมีลุ้น
โอ้โห เอ๊ สนุกนะเวลาหาเจออะ
ภารกิจก็คือนะครับเราจะต้องให้ navigator นะครับลงไปซื้อโกปีนะครับหนึ่งแก้วแต่หลังจากนี้ไปซังฮีนะครับทีมงานบอกว่านะครับถ้าจะขอความช่วยเหลือจากป้าป๊านะครับ จะต้องจำเอานะครับห้ามให้ป้าป๊านำทางแล้วนะครับ
อ๋อ
โอ
อ๋อคือต้องจำแล้วตึกตึกตึก
้ จำอยู่ตรงเนี่ยเดี๋ยวเราถามตรงโกปีได้ปิงฟังป้าก่อนนะปิงฟังป้าก่อนคือห้ามวางด้วยป้าจะพาเดี๋ยวเลยอีกรอบนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 อ่านี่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 
เห็นไหมอ่า
มาถึงโกปีแล้วนะครับตอนนี้ โอเคเอาอันนี้ที่หนึ่งครับ ผมไปกินด้วย
ปกติพึ่งพาได้ไหมในกองในอะไร
โอ้ในกองไม่ <laughs> น้องเขาเป็นคนชอบลืมบางครั้งชอบลืมน้องเขาจะถามตลอดว่าแบบซีนนี้ไปไหนมา
อ่า
แล้วก็เอ้ยแล้วก็
เอาหมายถึงตัวละครน่ะเมื่อกี้เราเพิ่งอยู่ที่ไหนนะอย่างเงี้ย
ใช่ตัวละคร เออใช่แบบว่าเขาจะได้เล่นแบบ continue ต่อถูกอะไรเงี้ยใช่
ต่อเนื่องได้
ผมถามผมถามปลาเยอะเกินไหม
เยอะจริงๆไปรับป๊ามานั่งเลยได้
เยอะ
แล้วเรื่องของเซนส์การเดินทางเขาช่วยเราได้ไหม
ถ้าเป็นสถานที่ต่างๆอ่ะไม่น่าแต่ถ้าของกินอ่ะ
อันนี้ของจริงเอ้ยแต่มันรู้เยอะมากเลยว่ะ
ร้านอาหารใช่ ใช่
อ๋อพี่เออสะพานสังฮีอยู่ไหนอะ ฝั่งนู้น พี่เขาบอกพี่เขาก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
มาแล้วโอ้
ได้แล ว นี่
โหอะไรเยอะแยะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาฝากกปีแก้วเดียวนะ
อันเนี้ย อันนี้ที่เหลือเป็นของแถม เป็นของแถม
คืออยากกินเอง
ซึ่งมีอะไรของมีนไหม
อันนี้ผมซื้อบัวลอยมา ผมซื้อบัวลอยมาแต่ผมก็อยากกินด้วย
มีนบอกโอเค <laughs> มีไหมมีมี
ของพี่อะ
เห็นเขาขับอยู่แหละเขาขับอยู่ก็อาจจะไม่สะดวกเดี๋ยวค่อยป้อนเอาเออ
ได้ไงเป็นเป็นความปลอดภัยในการขับขี
เราไม่ควรแบบว่า
่ใช่
กินอะไรไปแล้วก็อ่
ดื่มไม่ขับ
ใช่ดื่มไม่
าดื่มไม่ขับดื่มไม่
ดื่มไม่ขับ
แต่ดื่มกาแฟก็ไม่ได้เพราะอันตรายอันตราย
ครับ ใช่
โอเค quest ที่สองนะครับสำเร็จนะครับเดี๋ยวจะให้ความรู้นะจ๊ะโกปีเนี่ยแปลว่ากาแฟไทยเนี่ยแปลว่าประเทศไทยแล้วก็กี่แปลว่าธุรกิจเฮียคือตระกูลเขาอ่าแปลว่าธุรกิจกาแฟของคนตระกูลเฮีย
อ๋อเฮีย
quest สุดท้ายสะพานซังฮีถ้าจะถามป้าต้องถามแล้วจำ
แต่ป้าไม่รับสายอ่ะสุด
ไม่แน่นะมันโบราณนะ
ปลาเบื่อปิงหรือเปล่า
ป้าไม่รับสายแล้วอะทำไงดีอะ
เอาละพึ่งตัวเองเหรอ
ป๋านอนกลางวันเปล่า
ฮัลโหล
เอ้ยฮัลโหลป้าอยู่ไหนอะเนี่ยตอนนี้ไปอยู่บ้านหม้อบ้านหม้อบ้านหม้อ
เฮ้ยป๋ามาแล้ว
ก็นี่แหละป้าป้าอยู่ใกล้ๆบ้านหม้อป้าป้าอยู่ตรงวังบุรพาบางทีป้าป้า
อยู่บ้าน เอ้า เอ้าเอ้าป๋าอยู่แถวนี้เหรอป๋ามานั่งรถด้วยกันได้ไหม
เออ
เอางี้เราบอกข้างหน้าเป็นแยกบ้านหม้อ
ไปอยู่บ้านหม้อช่วงไหน
แล้วเลยไปอีกเป็นเฉลิมกรุง
ข้างหน้าเป็นแยกบ้านหม้อ
อ๋อสี่แยกไฟแดงบ้านหม้อเดี๋ยวป้าป้าไปหาแล้วกันรู้สี่แยก
เดี๋ยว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 ป๋า
ป้าจะมา
คือชอบตรงนี้เราเราอยู่ในใน
อะไรนะ
mission นะป๋าฮะ
ป้าป้า
เราอยู่ในภารกิจ
ป๋าต้องบอกทางฮะ
ร้าน
ไม่
บอกปะ
อะไรนะ
ไม่ไม่ป้าไปไปสะพานซังฮีนะ
ปิงฟังป้าป้าพูดนะปิง
อะ
ปิงขวาไปทางโรงแรมรัตนโกสินทร์อย่างเก่าที่มาเก่าละปิงอ่ะจำได้ไหม
โอ้โห
โอ้โหตรงนู่นเนี่ย
อ่าเดี๋ยวป้าป้าพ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 าปิงไปเหนือแล้ว
ไม่ได้
พาไม่ได้ครับป้าผิดกติกาฮะ
ไม่ใช่ปิงป้าป้าบอกว่า
ไม่ได้ป้าป้า
ตรงไปขึ้นสะพานปิ่นเกล้าลงสะพานปิ่นเกล้าเจอไฟแดงแรกเจอไปอีกไฟแดงที่สองเลี้ยวขวาทางที่จะไปสะพานกรุงธนอ่ะ
กรุงธนก็คือทางฮี
อ๋อกรุงธนบุรีเหรอ
ก็จะสะพานสะพานกรุงธนก็สะพานทางนี้ไง
งั้นไปหาปิ่นเกล้าก่อน
รู้ไหม
สะพาน
หา
เก้า
ตากสินเหรอ
ปิ่นเกล้า
ไม่ใช่ตากสินสะพานกรุงธนก็สังที่สะพานกรุงธน
สะพานกรุงธนที่อยู่ตรงพระรามสามปะ
ทางสะพานเดียวกัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เอ้า เอ้า
กูรู้แล้วมึงงงเพราะ
ปิงฟัง
มา
ใครเนี่ย
พูดเจอไฟแดงใหญ่เลี้ยวขวาขึ้นสะพานปิ่นขึ้นสะพานสังฮี
ทางฮีเลยโอเค
พระรามสาม
เดี๋ยวเราต้องไปปิ่นเกล้า
มีน่ะรู้จักอยู่แต่ไม่รู้ว่าถ้าออกจากตรงเนี้ยไปตรงไหนใช่ครับ
ตรงนี้ไปปิ่นเกล้ายังไงฮะป๋าเลยจะมานำให้นะฮะแล้วเราตีว่าป๋าเนี่ยก็
ปาเชิญนำให้
ป้าอยู่แถวนี้พอดี
skill เท่ากับพี่ๆรถ Grab นะฮะเพราะป๋ารู้ทางละเอียดมาก
ปลาละเอียดกว่า
ไม่แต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 ่คำนี้เป็นคำติดปากปาจริงนะปิง
ปิงฟังป๋าก่อนนะ
ปิงเออปิงฟังปาพูดทุกครั้งเวลาจะสะ
ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะ
แสดงว่าไม่ชอบฟังปลา
เว ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เวลาปิงสั่งข้าวอย่างเงี้ยปาอยู่ข้างนอกไงอ่ะปิงฟังปาพูดนะอ่ะก๋วยเตี๋ยว
อ่า อ่า
คือ
ใส่อันนี้คือต้องทวน
จะได้จำได้ต้องทวนเออ
ใช่ต้องทวนก่อนชีวิตไม่มี GPS นี่ตายจริงนะ
ตาย
ผมเนี่ยตายคนแรกเลย
คือจริงๆอ่ะถ้าไม่มี GPS แต่ให้ขึ้นทางด่วนอ่ะอันนี้พอไปได้นะ
อ่าอันนี้เราไม่ให้ขึ้นทางด่วนด้วย
ใช่แต่ไม่ได้พอไปเส้นล่างแล้วแบบงง
ข้างหน้านี่ลาดดำเนินถูกไหม
ใช่ถูกแน่นอนหลังล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ชัวร์นะ
ชัวร์เลย
เราเราหลายทีแล้วนะที่เราชัวร์น่ะ
ผมชัวร์มากอันเนี้ย
กลัวมากเลยคำเนี้ย
เพราะผมเห็นเรื่องผมเห็นเรื่องเรื่องปุ๊บผมรู้เลยว่าแต่ผมว่าน่าเดี๋ยวซ้ายมัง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 
กลัวมากเลย
อ่าเราเราก็ลองดู
มังมังมังไม่รู้ไม่รู้ ซ้ายแหละ
ดำเนิน
ต้อง
ซ้ายแหละ
การเออซ้ายซ้ายซ้าย
ไปแล้วล่ะมันก็ ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
อ่
ซ้า
อ่
า
ยอ่
าชัดเจน
โอเค
ะ
ซ้าย
เคยมีประสบการณ์ GPS พาหลงไหม
ของผมเคยขับตอนกลางคืนนะครับไปเชียงใหม่
อ่า
แต่พาไปในป่า
โอ้ขับไปเชียงใหม่เลยเหรอ มันพาเข้าป่าเหรอ
จริงๆเจอสารอะไรที่แบบก่อนเข้านาอะไรเงี้ยคือผมก็ขับตาม map ไป คือตอนนั้นน่ากลัวมากไปกับรุ่นพี่คือไม่คุยกันเลยคือเงียบแล้ว
ไม่
แบบแล้วก็แต่คือไม่ไม่ทักกันว่าแบบเออทำไมแม่งพามาแปลกว่าอะไรเงี้ยแล้วคือก่อนหน้าเข้าไปนั้นน่ะ
เราไม่ทักอะไรแต่แบบไม่รู้อะไร เออ
คือผ่านเมนไว้พี่
ไม่หรอก
ตอนนั้นประมาณแบบตีหนึ่งตีสองแล้วไปหลงงั้นแบบ
โห ดีนะที่ไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะ
โคตรน่ากลัว
แล้วสุดท้ายยังไง
ก็ถอยออกพี่
สุดท้ายเลือกที่จะถอยออก
ถอยออกเพราะมันถ้า
ไม่ไปต่อดีกว่า
ไม่ไปต่อเพราะมันแบบ
มันชอบพาเราไปที่รัฐแปลกๆเว้ย
คือเป็นตันๆใช่
ใช่ไหม
เคยฟังนะแบบว่า
เออเออ
แมพพาไปในป่าในนู่นนี่นี่แต่แบบ
ใน ไม่เคยเจอ
พอเจอจริงๆอ่ะโหเงียบเลยผมเงียบเลยแบบ
<laughs> มัน
ทำไงดีวะ
แล้วปิงเคยมีไหมหลง GPS อะไรอย่างเงี้ย
ปิงอ่ะไม่ไม่ไม่ได้หลงคือมันจะมีทางทางเลี้ยวซ้ายเงี้ยหนึ่งเลี้ยวซ้ายหนึ่ง
อ่า อ่า
กับเลี้ยวซ้ายสอง
อ่าอ่านึกออก
ไอ้เงี้ย
อ่าใช่
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเลี้ยวซ้ายของมันอ่ะคือเลี้ยวซ้ายนี่หรือว่าเลี้ยวเพราะว่ามันไปมันก็คือคนละไปเลยอ่ะแบบเราที่ปิงชอบหลงแบบเนี้ยอุ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คือ
นึกออก แม่งซ้ายไหนวะ นี่ไงเขาบอกไม่ขึ้นสะพานใช่ไหม
ห้ามขึ้นห้ามขึ้นห้ามขึ้นหรอยังไงยัง
ใช่ใช่
ใช่หรือเปล่าหรือ
ไง ยังไง
พระรามแปดไปขวา
ว่าแยกนี้ขวาเลยหรือแยกแยกแรก
แยกสองหรือแยกแรก
นั่นไงสะพานซังฮีปะไม่ใช่
แยกไหน
แยกไหนอะ
ไปแล้วล่ะตอนนี้
อุ้ยใช่
และตอนนี้เวลาที่ทั้งคู่ใช้ไปนะครับห้าสิบแปดนาทีครับ
ใช่ปะ
โอ้โห
เหลือเวลาอีกสิบเจ็ดนาทีสำหรับสะพานซังฮีนะครับเอาละครับ
อุ้ยนี่มันสะพาน
จากเดิมที่ว่า
ไอ้สะพานอะไรอะ
อันนี้สะพานอะไรสะพานอะไรสะพานอะไรเนี่ย
แหมอยากจะขึ้นอันดับหนึ่งฮะอันนี้ไม่ใช่ซังฮีเราต้องยังไงถึงแยกแยกที่สองแล้ว
อ่าอันนี้ไฟแดงอยู่ข้างหน้า บางพลัดเหรอ
เจอไปอีกไฟแดงที่สองเลี้ยวขวา
ขวานี่นะ
ใช่ใช่ใช่
ไปนะ
ชัวร์ไหม
ชัวร์ชัวร์ผมชัวร์
แล้วไงต่อ
ชัวร์อีกแล้ว
เอาล่ะตอนนี้เรามาตามที่ป้าบอกแล้วนะป้าบอกว่าอะไรพอเลี้ยวขวาที่สองป้าบอกว่าอะไรค่อยๆปฏิปต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
จะเจอกับ
จะเจอครับ
จะเจอกับ
เจอไฟแดงใหญ่เลี้ยวขวาขึ้นสะพานปิดขึ้นสะพานซังฮี
ซังฮีเลยโอเคคือ
เจอกับอุโมงค์
ไม่มีใครบันทึกไว้เลยเหรอแต่ว่าเรายังอยู่ในเส้นทางซังฮีไหมทีนี้หรือถาม
ซัง เออเออถาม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 
เรียกเรียกพี่ไรเดอร์นะจริงๆนะ
ถาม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 พี่ครับสะพานซังฮีไว้ตรงไหนเหรอครับ
ตรงไปครับเจอสี่แยกเลี้ยวขวาครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
โจไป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 ตรงไปสี่แยกเลี้ยวขวาเจอเลย
ถูก เอาล่ะกำลังจะจบแล้วนะฮะสะพาน
สะพานซังฮี
เออ
ซังฮีนี่ก็คือต้องลุ้นว่าเวลาจะทันหรือเปล่า
ผมว่าทันอยู่นะเดี๋ยวนะ
เอ๊ะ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 
ตลิ่งชันสะพานกรุงเทพถนน
เอ๊ะแต่อันนี้มันให้มันลงเนี่ยมันเป็นอุโมงค์
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีอะไรมีอะไรดูป้ายเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ ไม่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 สะพานกรุงธนสะพานกรุงธนจำได้สะพานกรุงธนเลย สะพานกรุงธนจำได้สะพานกรุงธนเลย
กรุงธนคืออะไรกรุงธนคืออะไร
สะพานกรุงสะพานกรุงธนคือสะพานซังฮี
ชัวร์หรือเปล่าชัวร์หรือเปล่าเอาละมั่นใจนะครับว่าสะพาน
ชัวร์เลย ออกซ้ายเลย
โอเค
กรุงธนคือสะพานซังฮีนะครับ
มั่นใจมากเพราะเมื่อกี้วิ่งเถียงกับไปเรื่องสะพานตากสิน
อ๋อป้าย้ำแล้วนะครับ
ใช่ นึกว่าสะพานตากสิน
ฟังดีๆนะ
อ่าปิงฟังปลานะปิงฟังปลานะฮะจะให้เติมเหรอหรือ
ปิงฟังฟ้านะ นี่ไงเลี้ยวขวาสะพานกรุงฮง
ใช่ สะพาน
กรุง
กรุง
ชอบถูก
ธนเลยนะสะพาน
ทน
เลยถูกเลย
กรุงธนเลยนะ
กรุงทนกรุงทนทน
ถูกเลย ทุกคนจำไว้นะครับว่าสะพานกรุงธนเท่ากับสะพานซังฮี
อ่า
จำไว้เลย
ลุ้นมากป้าบอกโอ้ยคือเมื่อกี้ป้าเพิ่งเพิ่งบรีฟมาเองนะฮะ
ใช่แต่ผมจำไม่ได้นะผมจำได้แค่แบบว่าปิ่น
มันลืมกันหมดแล้วนะฮะ
เงอ
เกล้าแล้วก็ไฟแดงก็เลี้ยวขวาแต่ไม่รู้ว่าไฟแดงไหนหนึ่งสองสรุปคือป้าแบก
นี่ได้ จบ
ป้าเดือแบก
ฟ้าแบกทุกโล
ป้าแบก
นะครับเดี๋ยวเราจะทีมงานจะไปมอบรางวัลให้ป้าแทนนะฮะ
ตอนนี้นะฮะ
เอาล่ะดูว่า
เรากำลังจะมุ่งสู่
เลี้ยวขวา
สะพานซังฮีที่เท่ากับสะพานกรุงธนนะฮะ
เดี๋ยวถ้าเราขึ้นสะพานสำเร็จเลยนะเอ้ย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 มีสะพานเปล่า
คือ นั่นไงใช่ไหมไกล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  เฮ้ยไกลๆนั่นน่ะสะพานนั้นน่ะ
เอ้ยเอ้ย
สะพานลอยอันเนี้ย
สะพานนั้นน่ะมันไม่ซูมอ่ะมันไม่ซูม
มันคือซังฮีหรือเปล่ามันคือกรุงธนนั่นแหละแต่คือซังฮีหรือไม่นะครับ
นี่นี่นี่ ผมว่าคือซังฮี
และสะพานกรุงธนคือสะพานซังฮีเป็นคำตอบที่
ที่
ถูกต้องนะครับ โอเคหยุดเวลาครับ และมีน-ปิงนะครับ วันนี้ทำเวลาไปทั้งสิ้น หนึ่ง ชั่วโมง ห้า นาที mission complete
เย้
เย้
อ่ะสุดท้ายนี้เดี๋ยวอยากให้บอกถึงคนที่อาจจะยังพลาดพี่นักเลงที่รักอยู่ เป็นเว็บตูนจากเกาหลีด้วย
ใช่เป็นเว็บตูนด้วยเลย
แต่ว่าเนื้อเรื่องเรา
ก็จะแบบจะแบบปรับนิดหน่อยให้มันแบบเข้าเป็นเป็นแบบคนแสดง
คือไม่เสียอรรถรสรู้เรื่องมาก่อนก็ยิ่งสนุกเข้าไปอีก
ซีรีส์วายที่มากกว่าซีรีส์วายด้วยกันที่มันมีมีเรื่องแบบนักเลงเรื่องมีฉากบู๊มีอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆอยากให้ทุกคนดูแบบเนื้อเรื่อง
มีดราม่าด้วย
ใช่ใช่ดูเนื้อเรื่องดราม่า
พวกเรานี่คือแบบโอ้โหตั้งใจกันเล่นมากๆ สามารถรับชมซีรีส์พี่นักเลงที่รักนะครับได้ทางแอป ไอ ซี อี ที่เดียวเท่านั้นเลยนะครับ แล้วก็เว็บ ไอ คิว ดอท คอม สามารถกลับมาดูได้ตั้งแต่ อี พี หนึ่งยัน อี พี แปด ได้อีกรอบ
ดูวน
หรือจะดูอีกเป็นร้อยรอบพันรอบก็ ดูได้เลยครับ
โอเคร้อยรอบ
ยินดีครับผม
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ มีน-ปิงนะครับ mission complete โอเค
เย้